ครับสวัสดีครับพี่แฟนช่องแฟนคลับทุกคนครับผม อ่ะวันนี้ จะมาสรุป อ่ะลาวพัฒนา อ่าครับผมสรุปก่อนหวยลาวออก อ่ะกันพี่น้องที่ครับผม ทั้งหมดจะมีอยู่แปดสำนักกันนะพี่น้องที่ครับผม อ่ะลาวพัฒนาแปดสำนักกันวันนี้ อ่ะมา ดูกันว่าจะมาตัวไหนแต่ละสำนัก นะครับผมสำนักจะมาตัวไหน อ่ะสุดท้ายจะชนกันที่ตัวไหนมาแรงที่สุด อ่ะเลขวิ่งเราเลขจับคู่กันนะครับพี่น้อง อ่ะมาเบิ่งสำนักแรกครับผม ของเซียน กาหนึ่งเจ็ดเก้าครับผม อ่ะเซียนหนึ่งเจ็ดเก้าเด้อ เซียนหนึ่งเจ็ดเก้าครับผมอ่ะแอดจะเอากิ่งอ่ะยางนี้ชี้ให้ดู อ่ะของวันจันทร์ที่สิบสอง อ่าลาวพัฒนาเซียนหนึ่งเจ็ดเก้าครับผม อ่าวิ่งรูดบนนะครับวิ่งรูดบนสอง กับห้าเด่นที่สองนะครับผมก็มีสอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า อ่าห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้าครับผมอ่านะครับผมนี้ไม่มีตัวเน้นเด่นที่สอง อ่าส่วนวิ่งรูดล่างหกเม็ดเดียว นะครับผมก็มีหก สอง อ่าหก เจ็ด หก แปด หก เก้าครับผมนี้คือเซียนหนึ่งเจ็ดเก้าอ่ะลาวพัฒนาอ่ะสำนักที่สอง ของปู่สี่ห้าครับผม ปู่สี่ห้าลาวพัฒนา วันที่สิบสอง ปู่สี่ห้า ให้วิ่งบนนะฮะเลขติดเลขวินวินบน มีหกมีสองมีเจ็ดมีสามเด่นที่สาม นะครับผม วิ่งรูดสามกับสองเด่นที่สามนะครับจับคู่ก็มีหก สอง หก เจ็ด หก สาม หก สองอ่าเจ็ด สองนะครับพี่น้องที่ครับผมเจ็ด สาม อ่าสอง สอง สาม สาม หก หกเบิ้ล ทีนี้เน้นที่อ่าหก สาม เจ็ด สอง เจ็ด สามครับผมส่วนเลขสามตัว หก เจ็ด สาม หก เจ็ด สองเน้นนะครับผมนี้คือปู่สี่ห้าลาวพัฒนาอ่ะสำนักที่สาม ปู่ขุน นะครับปู่ขุน อ่าลาวพัฒนาวันที่สิบสอง เลขติดทั้งหมดจะมีอยู่แปดตัวนะครับผม อ่ะมีหนึ่งถึงเจ็ดนี่พี่น้องที่ครับผมอ่าวิ่งรูดบนล่างนะครับผมวิ่งรูดบนล่างหกกับสองเด่นเท่าๆกัน อ่ะจับคู่ก็สาม สี่ หก สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งนะครับพี่น้องที่ครับผมเน้นที่หก สอง รองหนึ่ง ห้านะครับผม ส่วนเลขสามตัวเท่าๆกันนอกแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องที่ครับผม อ่ามาดูสำนักที่สี่ อ่านะครับผมสำนักที่สี่ อ่าสำนักที่สี่ของ อ่าพ่อแลขนนอนนานะครับผมลาวพัฒนาวันที่สิบสอง อ่าพ่อแลขนนอนนาให้วิ่งรูดบนหกกับแปดเด่นที่หกครับผม อ่าจับคู่ก็หกห้าหกแปดอ่าเจ็ดหกสองแปด เน้นที่หกติดหกก็ตึงหกหกห้าหกแปดหกอ่าเจ็ดหกครับผมนี่คือบนส่วนล่าง อ่าพ่อแหล่ขนนนาให้วิ่งสี่กับศูนย์เด่นที่สี่ อ่าจับคู่ก็หกสี่ศูนย์สี่เจ็ดศูนย์สองศูนย์ เน้นที่หกสี่กับศูนย์สี่ครับผม นี่คือลาวพัฒนาพ่อแหล่อ่ะสำนัก สำนักที่ ที่ห้านะครับผม สำนักที่ห้าเจเล็กวิ่งเงินล้านวันที่สิบสองลาวพัฒนานะครับผมอ่าวิ่งรูดบนล่าง อ่าวิ่งรูดสองวิ่งรูดเจ็ดวิ่งรูดแปดเด่นที่สองนะครับผมเด่นที่สองอ่าจับคู่ก็สองสองสองห้าสองเก้าอ่าถ้าเจ็ดก็เจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดแปดอ่าถ้าแปดก็แปดศูนย์แปดสามแปดเจ็ด เน้นที่สองสองเบิ้ลนะพี่น้องที่ครับผม อ่าแล้วก็เจ็ดเจ็ดห้าครับนี้คือลาวพัฒนาของเกเล็กวิ่งเงินล้านอ่าแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องที่ครับผม อ่ะมาตามสำนักที่หกนะครับผม สำนักที่หกของปู อ่าของปูศูนย์เจ็ดนะครับวิ่งรูดบนล่างอันนี้คือสูตรใหม่นะครับผมปูศูนย์เจ็ดให้วิ่งห้ากับหกนะครับผมห้ากับหกเด่นที่ห้าอ่าก็มีห้าสาม ห้าหก ห้าเจ็ดนะครับผมถ้าหกก็หกสาม หกหก อ่าหกเจ็ด หนึ่งสาม หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดเน้นที่อ่าห้าสาม ห้าหก ห้าเจ็ดครับผมนี่คืออ่าของปู ศูนย์เจ็ดสำนักที่เจ็ดนะครับผมสำนักที่เจ็ดวันนี้เอาไปแค่แปดพอนะพี่น้องที่ครับผมเอาไปเยอะปวดหัว เอฟ ซี จะกระวนกระวายจะไม่มีสมาธิที่ซื้อสำนักใดกัน ทีนี้ ของเซียนพี่ไม้นะครับผมเซียนพี่ไม้วิ่งรูดบน สามกับหนึ่งเด่นที่สามนะครับผมก็มีสามห้า สามเจ็ด สามเก้าอ่าแล้วก็หนึ่งก็หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า หนึ่งแปดนะพี่น้องที่ครับผม อ่าไม่มีตัวเน้นให้ให้เท่าๆกันนะพี่น้องที่ครับผมแต่เด่นสามก็ต้องเน้นที่สามใช่ไหมครับอ่าทีนี้อ่าถ้าวิ่งล่างสี่กับหกเด่นที่สี่นะครับผมจับคู่ก็สี่ห้า สี่เจ็ด สี่เก้า อ่า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าเก้าอ่าถ้าเด่นสี่ก็ต้องเน้นที่สี่ ห้า สี่เจ็ด สี่เก้าใช่ไหมครับอ่าทีนี้สำนักสุดท้ายสำนักที่แปดนะครับผมสำนักที่แปดของเซียนอุดร นะครับเซียนอุดรวันนี้ อ่าสำนักที่แปดวิ่งรูดบนล่างห้ากับแปดเท่ากันนะพี่น้องที่ครับผม อ่าจับคู่ก็มีแปดศูนย์ แปดห้า อ่าห้าสี่ ห้าห้า หนึ่งเก้านะครับผมอ่า เท่าเท่ากันด้วยพี่น้องที่ครับผมได้เลขสามตัวอ่าสามตัวก็มีห้า ห้าแปดศูนย์ เก้า ห้าสี่ เก้าห้าห้า ห้าห้าสี่ ห้าห้าห้า เบิ้ลตองนะครับพี่น้องที่ครับผม เอาทีนี้ทั้งหมดแปดสำนักนี้จะมาชนกันที่ตัวไหนเลขวิ่งมาดูกันนะครับ มาดูกันที่พี่น้องอยากจะอ่า อยากจะถูกอยากจะโชคดีก็ต้องดูที่ตัวนี้นะครับพี่น้อง อ่าตัวนี้ว่าเลขที่มาแรงที่สุดที่ชนกันมากที่สุดในอ่าลาวพัฒนากันของวันจันทร์ วันจันทร์นะครับผม วันจันทร์ วันจันทร์ที่ อ่าสิบสองกันนะครับผม สิบสองธันวาคมนะครับ อ่าธันวาคมหกห้า เด้อพี่น้องที่ครับผมธันวาคมหกห้า นะครับ อ่ะสรุป สรุปนะครับผม สรุป สรุปก่อน อ่ะก่อน หวย อ่ะลาวออกนะครับผม อ่ะสรุปก่อนหวยลาวออก อ่านะครับผม แปดสำนักนะครับผมแปดสำนัก แปดสำนักดังอ่ะดัง ต้องดังพี่เชื่อพี่เนพี่น้องที่ครับผมก็ต้องดังอยู่แล้วเนาะ อ่าแปดสำนักดัง อ่าชนกันที่ตัวไหนมาดูครับผม อ่าเลขวิ่งนะครับผม อ่าเลขวิ่ง เลขวิ่งที่มาแรงที่ชนกันนะครับพี่น้อง อ่าที่ชนกันอ่าบนล่าง นะครับผม บนล่างเด้อนะครับผมรูดบนล่างกันได้นะพี่น้องพี่ครับผม เลขรูดบนล่างกันได้ บนล่างนะครับผม <coughs> มาอันดับหนึ่ง มาอันดับหนึ่ง ก็คือหกนะครับผมหก มาอันดับหนึ่งหกเด้อพี่น้อง มาอันดับสอง ก็คือสอง อันดับสามก็คือ ห้า กับแปดนะครับผมห้ากับแปดเอาไปสี่คู่ เอาเอาไปสี่ตัวไม่ใช่สี่คู่ มาอันดับหนึ่งนะครับผม มาอันดับหนึ่งชนกันมากที่สุด นะก็คือห้า สำนักนะครับผม ส่วนสอง ก็สี่สำนักนะครับสี่เปอร์เซ็นต์ อ่าส่วน ส่วนห้า สามเปอร์เซ็นต์นี้ก็สามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสรุปแล้วเลขวิ่งมาแรงที่สุดใน วันจันทร์ที่สิบสองนี้ก็คือหก อ่ะลองมาก็คืออันดับสองก็คือสองอันดับสาม ห้าอันดับสี่ แปด นะครับผมนี่ครับเลขที่มาแรงที่สุดนะครับผมเลขวิ่งบนล่าง <coughs> เอาทีนี้มาดูเลขอ่ามาดูเลขจับคู่นะครับผม อ่าจับคู่ จับคู่ที่ชน นะที่ชน ที่ชนบนล่างนะครับผม บนล่างเด้อพี่น้องพี่ครับผม บนล่างไปกลับก็ได้พี่น้องพี่ครับผมบนล่างกันนะครับ นะครับบนล่างกันเด้อ อ่ะบน ล่างนะครับผม อ่ะทีนี้มาดูจับคู่ตัวไหนมาแรงที่สุดในสัปดาห์นี้คือในวันจันทร์นี้ อ่ะวันจันทร์นี้มีชนกันอยู่ที่ อ่าที่มาแรงที่สุดก็คือหก เจ็ดนะครับผมหกเจ็ด อันดับที่สอง อ่ะก็คือ หกสอง อันดับที่สาม ก็คือสามเจ็ด อันดับสุดท้ายอันดับที่สี่ก็คือหนึ่งเจ็ด นะครับผมนี่ครับเลขที่ชนกัน มาอันดับหนึ่ง อ่ะมีสี่ชนกันที่ อ่าสี่สำนักนะครับผม อันนี้ก็ชนกันที่สาม สำนักนะครับผม อันนี้ก็สามสำนัก ส่วนตัวนี้ก็สามเหมือนกันนะครับผม สามสำนัก อ่ะสรุปแล้ว บนมาอันดับหนึ่งก็คือหก อ่าจับคู่มาอันดับหนึ่งไปกับบนล่างหกเจ็ด นะครับผมนี่ครับ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้ อ่าเลขวิ่งสี่ตัวสี่คู่นี้มาอ่าไม่อาจจะมาสองตัว อ่าเลขจับคู่อาจจะมาสองคู่บนล่างกันได้พี่น้องที่ครับผม เอาฉะนั้นแล้วขอให้ เอฟ ซี จงโชคดี อ่ามันหมานโชคมันหมานกันเด้อพี่น้อง เจอกันสองทุ่มครึ่งครับผม